เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับในผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้สวยสมบูรณ์เลยนะครับโตโยต้าครับเป็นรถบ้านนะครับรถบ้านแท้ๆเจ้าของดูแลดีมาก สวยสะอาด clean clean ทั้งภายนอกภายในครับไม่ช้ำไม่โทรมครับ ดูภายในก็รู้นะครับ เจ้าของดูแลดีถ้าไม่งั้นก็ไม่ได้สภาพดีอย่างนี้แน่นอนครับเบาะหนังสวยสะอาดไม่ขาดทั้งหน้าข้างหลังฟูๆไม่ขาดไม่แฟบแผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุดมีเครื่องเล่นเสียงด้วยครับ มีจอสัมผัส มีแอมปีด้วย หน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ครบ ห้องเครื่องเดิมๆครับคานหน้าบางๆ ไม่เคยปรับแต่งครับพร้อมใช้งานได้เลยครับ วิ่งใช้กันได้อีกยาว เป็นรถบ้านแท้นะครับ ไม่ใช่แท็กซี่นะครับ ไม่มีน้ำท่วม ไม่มีชนหนัก ไม่เคยติดแก๊ส สมบูรณ์นะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้ารถสภาพดีให้เลือกซื้อมาจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย ยางอะไหล่แม่แรงก็มีให้ครบครับ ตัวอ่างก็เดิมๆครับ ไม่มีรอยยับ ไม่มีรอยชนหนัก สีสันเงาฉ่ำทั้งคัน บอดี้ดี เล่มเอกสารชุดโอนครบ สมบูรณ์พร้อมใช้ครับ ราคาเปิดมาที่ เจ็ดหมื่นสามพัน บาทครับ รถสภาพดี ราคาก็สมเหตุสมผลนะครับ สำหรับท่านที่มองหารถสภาพดีไว้ใช้งานครับ คันนี้ตอบโจทย์ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ จะนัดดูรถนัดทดลองขับติดต่อเจ้าของได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ